ตัวตัวตัว จะได้ใจ ล้อหน้าข้างขวาครับลายนี้เหมือนกันหมดเลย ข้างขวามาข้างหน้าถ้าใส่ล้อซ้าย ล้อซ้ายจะมาข้างหลังถ้าใส่ล้อซ้ายนะ ไอ้แหลมๆนี่จะมาข้างหลังโอ้ ลายเดียวกันทั้งนี้เลยครับ เหมือนกันทั้งสี่เส้นนะลายเนี่ย ไม่มีซ้ายไม่มีขวาครับ ยางรุ่นนี้ ท่ออะไรไม่รู้ ลายเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลย เหมือนกันซ้ายขวาไม่มีซ้ายเอานี้เข้าในอย่างเดียว เออตัวนี้จะสลับ อันนี้ล้อขวาแต่ล้อซ้ายอันนี้จะไปข้างหลัง วัดดิ อะไร สี่สิบโล
ห้า
ฮะ
สามห้า
เอาอีกอ่ะ สี่สิบ บีบไว้เลยอย่าปล่อยอ่ะนับหนึ่งถึงห้า นับไว้งั้นแหละ อันนี้ล้อหน้าขวาครับอ๋อ ไหนลองสลับยางนี่หันหันนี่มานี่ดิ ถ้าอยู่ล้อซ้ายเหรอหันมาหันนี้ ใส่ให้มันอยู่ล้อซ้ายแต่เป็นล้อซ้ายอยู่อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยอันนี้ข้างใน อันนี้ล้อซ้าย เขาบังคับให้ตัวนี้เป็นนอกลายเหมือนกันหมดเลย ไอ้แหลมแหลมนี่จะไปข้างหลังล้อซ้ายนะ เออถ้า แหลมแหลมจะไปข้างหลังมันเลยทำให้เสียงดัง อันนี้ล้อซ้ายอยู่อย่างนี้ครับ